อ่ะไม่ควรซื้อผงชูรสชนิดแบ่งขายน้ำหนักอาจหายไม่สะอาดใช่คุณคิดถูกแล้วอายิโนโมโตะน้ำหนักแน่นอนบรรจุซองสะอาดมั่นใจ
อายิโนโมโตะสิคะน้ำหนักแน่นอนสะอาดมั่นใจ
อายิโนโมโตะ
ยาสีฟันไพโอดอนทิลดูแลสุขภาพเหงือกและฟันของคุณส่วนผสมของวิตามินพีช่วยให้เหงือกแข็งแรง อืมไพโอดอนทิล
ถึงสระบุรีแล้วเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
ปฏิท้อเป็นยังจังเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาอยู่นั่นแหละ
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
เฮ้ยว่าบ่ฮู้จักฟังไหมมากรุงเทพเมืองไทยให้ว่าว่าเลี้ยวขวาบ่แม่นเลี้ยวขวา
เลี้ยวขวา
อ้าวก็บอกให้ว่าว่าเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาดีกว่า
อุ้ยปฏิโท
เมื่อบ้าน
วิสา คัญทัพ สุรชัย จันทิมาธรอัลบั้มเลี้ยวขวาไม่ใช่เลี้ยวขวาดีเดย์สาวๆและเครือโรงแรมอิมพีเรียลพาคุณเลี้ยวหาธรรมชาติ
ทรอสโคโลนผู้ชายเสน่ห์เหลือเกิน
สปอนเซอร์ช่วยชดเชยเกลือแร่ที่สูญเสียไปกับเหงื่อทำให้สดชื่นได้อย่างรวดเร็ว ไม่ว่าในการฝึกซ้อมหรือแข่งขัน จึงเป็นเครื่องดื่มที่ให้คุณค่าสำหรับนักกีฬาอย่างแท้จริง
ต่างอารมณ์ต้องการความเย็นสบายที่ต่างกัน
ความเย็นสบายที่ผมต้องการ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส
ความเย็นสบายที่ดิฉันต้องการ ยี่สิบสี่จุดห้า องศาเซลเซียส
ความเย็นสบายที่ผมต้องการ ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส
ความเย็นสบายที่ดิฉันต้องการ ยี่สิบหก องศาเซลเซียส
มิตซูบิชิรุ่น iFeel Control ความเย็นที่ควบคุมด้วยความรู้สึกของคุณเอง
มิตซูบิชิ
ก่อนจะเหลือเพียงความทรงจำ
ต้องมีสักวันหนึ่งที่เป็นวันนี้ เราไม่ได้มีความขัดแย้งอะไรกัน
แต่ละคนออกไปเจออะไรต่ออะไรมาแล้วก็
เปลี่ยนการแสดงจากอย่างเก่าบ้างนะ
ก็เหมือนกับเลี้ยงรุ่นสักทีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ต้องไปดูกันเองเอ้ไม่บอก
เองไม่ต้องทำทรงกาใส
การแสดงเพลงคนคาราบาวเสาร์ ยี่สิบห้า อาทิตย์ ยี่สิบหก พฤษภาคมนี้ที่ เอ็ม บี เค Hall สนับสนุนโดยโค้กเครื่องปรับอากาศ Mitsubishi iFeel Control แรงเลอร์และคุณ
ปิดตาไว้ก่อนนะอย่าเพิ่งดูนะลูกอย่าเพิ่งดูนะ
วันนี้ประเทศไทยของเรามีรถอยู่เจ็ดล้านกว่าคัน กว่าเด็กชายนัทจะทำใบขับขี่ได้ จำนวนรถและอากาศเป็นพิษคงเพิ่มขึ้นอีกหลายเท่า ปตท.เรามุ่งมั่นลดมลภาวะตั้งแต่วันนี้ พี ที ที High Octane ใหม่น้ำมันไร้สารตะกั่วเพื่ออากาศที่สดใสขึ้น สุขสันต์วันเกิดนะนัท จากมรดกอันล้ำค่าสู่สนามกอล์ฟระดับแชมเปี้ยนชิพ Dynasty Golf and Country Club บางเลน นครปฐม
ใกล้ดีนะครับ
เนสเปรย์มอบของขวัญพิเศษสองต่อแด่ลูกคนดีที่หนึ่งของแม่ ซื้อเนสเปรย์ขนาด สองพันห้าร้อย กรัมวันนี้ หนึ่ง ฟรีทันทีหนังสือนิทานสีสวยสด สอง แลกซื้อเป้สะพายหลังเนสเปรย์วันนี้ถึง สิบห้า มิถุนายนศกนี้
ช้าหมดนะแม่
ยังจำวันแรกๆที่คุณเริ่มรู้จักเราได้ไหมครับ สิบสี่ พฤษภาคมปีที่แล้ว เราเปิดตัวด้วยคอนโดมิเนียมอุตสาหกรรม หนึ่งปีที่ผ่านมาเราใช้ทุกเสี้ยววินาทีอย่างคุ้มค่า วันนี้คอนโดมิเนียมอุตสาหกรรมอาคารแรกของเมืองทองธานีตระหง่านขึ้นเป็นพยานแห่งความสำเร็จแล้วถึงคุณจะตัดสินใจล่าช้าไปสักนิดแต่ก็ยังไม่สายเกินไปถ้าคุณรีบโทรศัพท์มาคุยกับเราที่เมืองทองธานี
ก่อนจะเหลือเพียงความทรงจำ
ต้องมีสักวันหนึ่งที่เป็นวันนี้ เราไม่ได้มีความขัดแย้งอะไรกัน
แต่ละคนออกไปเจออะไรต่ออะไรมาแล้วก็
เปลี่ยนการแสดงจากอย่างเก่าบ้างนะฮะ
ก็เหมือนกับเลี้ยงรุ่นสักทีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ต้องไปดูกันเอง เอ้ไม่บอก
เองไม่ต้องทำทรงกาใส
การแสดงเพลงคนคาราบาวเสาร์ ยี่สิบห้า อาทิตย์ ยี่สิบหก พฤษภาคมนี้ที่ เอ็ม บี เค Hall สนับสนุนโดยโค้กเครื่องปรับอากาศ Mitsubishi iFeel Control แรงเลอร์และคุณ
ถึงสระบุรีแล้วเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
ปฏิท้อเป็นเรื่องจังเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาอยู่นั่นแหละ
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
เฮ้ยว่าบ่ฮู้จักฟังไหมมากรุงเทพกรุงไทยให้ว่าว่าเลี้ยวขวาบ่แม่นเลี้ยวขวา
เลี้ยวขวา
อ้าวก็บอกให้ว่าว่าเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาดีกว่า
อุ้ย
ปฏิท้อเมื่อบ้าน
วิสา คัญทัพ สุรชัย จันทิมาธรอัลบั้มเลี้ยวขวาไม่ใช่เลี้ยวขวาดีเดย์สาวๆและเครือโรงแรมอิมพีเรียลพาคุณเลี้ยวหาธรรมชาติ
ไหนลองสิ นี่ลองใส่ใส่รักกันไหม บอกมาบอกมา กันไหนลองสิ นี่ลองใส่ใส่รักกัน
จังหวะที่ไม่ต้องการให้ใครกางเกณฑ์ จังหวะจากหัวใจ ไฮไฟพาวเวอร์
เอาหลอกกันใหญ่สี่เหลี่ยมก็บอกว่าบดินดุกหลอกบดินดุกก็บอกว่าสี่เหลี่ยมหลอกใครหลอกใครหลอกกันทำไมเพื่อความรักหรือเปล่าถ้าใช่ก็รักพิลึกละสิท่านทิพย์กำกับแบบทุ่มหัวใจใส่ไฟหนุ่มอายุไม่เกินยี่สิบด้วยรักไม่รู้จบวันนี้ เอ็กซ์
ปัญหาผมร่วงมีหลายสาเหตุ ต่างคนก็ต่างปัญหา เบอร์กามอตจึงมีสองสูตร ผมร่วงแรกเริ่มหรือร่วงเป็นประจำ เบอร์กามอต
เพราะวันที่ต้องรับเรื่องหนักๆต้องการผ้าอนามัยที่ซึมซับมากขึ้น โซฟรีขนาดซึมซับพิเศษพอดีสำหรับกลางวัน
ที่ไม่ค่อยจะเบา
ถึงสระบุรีแล้วเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
ปะท้อเป็นยังจังเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาอยู่นั่นแหละ
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
เฮ้ยว่าบ่ฮู้จักฟังไหมมากรุงเทพกรุงไทยให้ว่าว่าเลี้ยวขวาบ่แม่นเลี้ยวขวา
เลี้ยวขวา
อ้าวก็บอกให้ว่าว่าเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาดีกว่า
อุ้ย ปฏิโท
เมื่อบ้าน
วิสา คัญทัพ สุรชัย จันทิมาธรอัลบั้มเลี้ยวขวาไม่ใช่เลี้ยวขวาดีเดย์สาวๆและเครือโรงแรมอิมพีเรียลพาคุณเลี้ยวหาธรรมชาติ
ก่อนจะเหลือเพียงความทรงจำ
ต้องมีสักวันหนึ่งที่เป็นวันนี้ เราไม่ได้มีความขัดแย้งอะไรกัน
แต่ละคนออกไปเจออะไรต่ออะไรมาแล้วก็
เปลี่ยนการแสดงจากอย่างเก่าบ้างนะ
ก็เหมือนกับเลี้ยงรุ่นสักทีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ต้องไปดูกันเอง เอ้ไม่บอก
ไม่ต้องทำทรงกาใส
การแสดงเพลงคนคาราบาวเสาร์ ยี่สิบห้า อาทิตย์ ยี่สิบหก พฤษภาคมนี้ที่ เอ็ม บี เค Hall สนับสนุนโดยโค้กเครื่องปรับอากาศ Mitsubishi iFeel Control แรงเลอร์และคุณ
รูป รส สัมผัส กลิ่น เสียง เมื่อคุณต้องการเพลินกับทุกสัมผัส Johnnie Walker Black Label ศักดิ์ศรีที่เหนือกว่า
แล้วฉันก็พบความนุ่มนวล
ไม่เปลี่ยนใจแล้วค่ะ Sunsilk Styling เหมาะสำหรับเส้นผมของพิมพ์
แชมพูผสมครีมนวดผม Sunsilk Styling ผสมวิตามิน อี นุ่มสวยหอม
เห็นไหมคะ
แชมพูผสมครีมนวดผม Sunsilk Styling
Cause you're what you are. You're my perfect man. Don't need fancy clothes Hold me in your throne.
บทบาทของคุณยังคงหรูหราอยู่ได้ แม้ปราศจากสิ่งปรุงแต่งใดๆ เซ็นทราซูเปอร์สลูนเฉียบหรูครบครัน
เคาน์เตอร์เพน
เมื่อปวดเมื่อยกล้ามเนื้อนึกถึงเคาน์เตอร์เพนผลิตภัณฑ์ภายใต้ลิขสิทธิ์ของสควิบสหรัฐอเมริกา เมื่อปวดเมื่อยกล้ามเนื้อนึกถึง
เคาน์เตอร์เพน
ยาสีฟันไพโอดอนทิลดูแลสุขภาพเหงือกและฟันของคุณส่วนผสมของวิตามินพีช่วยให้เหงือกแข็งแรง อืมไพโอดอนทิล
เนสเปรย์มอบของขวัญพิเศษสองต่อแด่ลูกคนดีที่หนึ่งของแม่ ซื้อเนสเปรย์ขนาด สองพันห้าร้อย กรัมวันนี้ หนึ่ง ฟรีทันทีหนังสือนิทานสีสวยสด สอง แลกซื้อเป้สะพายหลังเนสเปรย์วันนี้ถึง สิบห้า มิถุนายนศกนี้
ช้าหมดนะแม่
ก่อนจะเหลือเพียงความทรงจำ
ต้องมีสักวันหนึ่งที่เป็นวันนี้ เราไม่ได้มีความขัดแย้งอะไรกัน
แต่ละคนออกไปเจออะไรต่ออะไรมาแล้วก็
เปลี่ยนการแสดงจากอย่างเก่าบ้างนะ
เหมือนกับเลี้ยงรุ่นสักทีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ต้องไปดูกันเอง เอ้ไม่บอก
ไม่ต้องทำทรงกับใส
การแสดงเพลงคนคาราบาวเสาร์ ยี่สิบห้า อาทิตย์ ยี่สิบหก พฤษภาคมนี้ที่ เอ็ม บี เค Hall สนับสนุนโดยโค้กเครื่องปรับอากาศ Mitsubishi iFeel Control แรงเลอร์และคุณ
ถึงสระบุรีแล้วเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
ปฏิท้อเป็นยังจังเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาอยู่นั่นแหละ
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
เฮ้ยว่าบ่ฮู้จักฟังไหมมากรุงเทพกรุงไทยเห็นว่าว่าเลี้ยวขวาบ่แม่นเลี้ยวขวา
เลี้ยวขวา
อ้าวก็บอกให้ว่าว่าเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาดีกว่า
อุ้ย
ปฏิท้อ เมื่อบ้าน
วิสา คัญทัพ สุรชัย จันทิมาธรอัลบั้มเลี้ยวขวาไม่ใช่เลี้ยวขวาดีเดย์สาวๆและเครือโรงแรมอิมพีเรียลพาคุณเลี้ยวหาธรรมชาติ
ไปดูเหตุการณ์เมื่อตอนค่ำวันนี้ที่โรงแรมรีเจนต์นะคะนายอานันท์ปันยารชุนนายกรัฐมนตรีได้เป็นประธานกรรมการมูลนิธิเคมบริดจ์ไทยไปร่วมงานหาเงินทุนสนับสนุนแก่นักเรียนไทยที่จะไปศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ประเทศอังกฤษซึ่งนายกรัฐมนตรีเป็นศิษย์เก่าของมหาวิทยาลัยนี้ นายกรัฐมนตรีกล่าวว่าการเริ่มต้นของมูลนิธินี้เป็นสิ่ง